เป็นแหวนปอกมีดครับ
ครับ
นี่ครับหลวงปู่ละมัย ฐิตมโนครับเป็นหัวแหวนพ่อปู่แม่ย่าแช่น้ำปัญจาครับ
ครับ นะ
ด้านหลังฝัง ชันโรงใต้ดินแล้วก็มีข้าวสารหินครับ
ครับ อ๋อ
กิ่งชินบัญชรเพชรกับเนื้อประหลอดกายสิทธิ์ครับเบี้ยแก้พอกผงคุกลักครับเบี้ยแก้แช่น้ำว่านครับ
ครับ
พระผงจันลอย
ครับ
หลังพระเจ้าห้าพระองค์ครับหลวงปู่ละมัย
นี่นะ
ฐิตมโนครับด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่ละมัยนั่งเต็มองค์ครับ
ครับครับผมสอนอพระเครื่องนะครับวันนี้จะพามาชมพระเครื่องและเครื่องรางของขลังของหลวงปู่ละไม ฐิตมโนนะครับที่ร้านแจ็คเสมานะครับวันนี้จะมีรุ่นไหนมาให้เราชมและศึกษานะครับไปชมในคลิปนะครับว่าร้านแจ็คเสมาจะมีวัตถุมงคลและเครื่องรางของขลังของหลวงปู่ละไม ฐิตมโนมาให้เราชมและศึกษารุ่นไหนบ้างชมคลิปนี้ให้จบกันนะครับครับสวัสดีครับแจ็คเสมา
สวัสดีครับพี่สนิทสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านสวัสดี เอฟ ซี Sornor Channel ด้วยนะครับ
วันนี้เห็นว่าจะนำวัตถุมงคลและเครื่องรางของขลังของหลวงปู่ละไม ฐิตมโน
ครับ
มาให้ชมและศึกษามีรุ่นไหนบ้างครับ
วันนี้ผมก็มีวัตถุมงคลหลวงปู่ละไมมาแบ่งนะครับ
ครับ
เบื้องต้นผมขอแนะนำเป็นของดีราคาเบาก่อนนะครับนี่ครับ
ครับ
เป็นพระผงจันลอย
ครับ
หลังพระเจ้าห้าพระองค์ครับหลวงปู่ละไม
นี่นะ
ฐิตมโนครับ
ครับ
อันนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณทาทองนะครับ
โอ้หน้าหลัง
ออก ครับออกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครับ
ครับ
ถือว่าเป็นพระผงของหลวงปู่ละไมที่ว่าราคาเบาแต่ประสบการณ์แล้วก็พุทธคุณเนี่ย
ครับ
เกินราคาเลยครับ
นี่นะ
ประสบการณ์มากมายเกินบรรยายครับนี่ครับ
ครับผม
ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่ละไมครึ่งองค์ครับ
เนี่ย
ด้านหลังจะเป็นยันพระเจ้าห้าพระองค์ครับ
อืมทาทองทั้งหน้าหลังเนาะ
ครับผมเป็นทาทองครับ
นี่นะ
นี่ครับด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
อ๋อ
ด้านหลังก็จะเป็น
หนาเหมือนกันนะ
พระเจ้าห้าพระองค์ครับผม
นี่นะครับ
อันนี้ออกปีสี่สามนะครับ
ครับ
อ่าอันนี้ออกให้บูชาองค์ละห้าร้อยบาทครับ
นี่นะ
นี่ครับวันนี้มีมาแบ่งเก้าองค์สิบองค์นะครับ
นี่นะ
นี่ครับ
มาชมองค์จริงได้นะครับที่ร้านแจ็คเสมานะครับ
สภาพ สวยเดิมๆทั้งนั้นนะครับนี่ครับ
นี่นะครับมาชมมาส่องได้นะครับที่ร้านเขา
ครับผมต่อไปผมแนะนำเอาใจคนชอบเครื่องรางบ้างนะครับ
เบียร์แก้
เป็นเบี้ยแก้แช่น้ำว่านครับ
ครับ
หลังฝังปกพระมหาฤาษีครับ
นี่นะ
ออกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ เลนเลนนี้ครับ
ครับ
เป็นแช่น้ำว่านฝังปกพระมหาฤาษีครับจำนวนการสร้าง หนึ่งพันห้าร้อย ลูกครับ
นี่นะเขาจะถักเชือกมันอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ถักเชือกอย่างนี้เลยครับด้านหลังก็จะมีปกพระมหาฤาษีครับด้านในก็จะบรรจุประหลอดหลวงปู่ละไมด้วยนะครับ
ครับ นี่นะเพราะหลวงปู่เขาเก่งด้านประหลอดอยู่แล้วเนาะ
พุทธ ครับหลวงปู่ละไมนี้ถ้าจะสำเร็จวิชาประหลอด
ครับ
แม้กระทั่งหลวงปู่หมุนก็ยกย่องว่าท่านเก่งเรื่องวิชาหุหาประหลอดมากครับหาใครจะเสมอเหมือนหลวงปู่ละไมได้ยากยิ่งครับ
ครับ ครับลูกนี้เปิดให้บูชาเท่าไหร่
ลูกนี้ออกให้บูชา สอง พันห้าร้อย บาทครับ
มาชมได้นะองค์จริงครับ
นี่ครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นเบี้ยแก้พอกผงคุกลักครับ
อ๋อ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับหลวงปู่ละไมที่ตัมมโนครับ
อ๋อจะเป็นแบบนี้นะ
ด้านหลังฝังปกพระมหาฤาษีครับปิดทองครับ
ครับ
จำนวนการสร้างห้าร้อยลูกครับ
อืม อืม
พุทธคุณทั้งกันทั้งแก้ครับ
นี่นะ
ครับผม กันคุณไสยกันไข้ป่า
ครับ
ด้านในจะบรรจุประหลอด
ครับ
ประหลอดอานุภาพของประหลอดก็คือเรียกทรัพย์ดูดทรัพย์ครับ
ครับ
นี่ครับปรับอุณหภูมิในร่างกายครับกันสัตว์มีพิษพวกนี้ครับ
นี่นะ เนี่ย
ครบเครื่องครับ
พุทธคุณล้นหลามเนาะ
ครับถือว่าเป็นเบี้ยแก้ที่ประสบการณ์มากมายมากนะครับของหลวงปู่ละไมที่ตัมมโนครับ
ครับ ครับ
นี่ครับหายากแล้วนะครับ
แล้วลูกนี้เปิดให้บูชาเท่าไหร่ครับ
สี่พัน บาทครับ
ลูกนี้นะครับ
นี่ครับ เดิมๆไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ
ครับ
นี่ครับ
ครับ
ต่อไปก็เอาใจเครื่องรางอีกเช่นเคยครับนี่ครับ
แหวน
เป็นแหวนปอกมีดครับ
ครับ
นี่ครับหลวงปู่ละไมที่ตัมมโนครับ เป็นเนื้อละวะโลหะเต็มสูตรครับ
โอ้
จำนวนการสร้างหนึ่งร้อยห้าสิบวงครับ
โหสร้างน้อยจัง
ครับจะต่อโค้ดบริเวณนี้นะครับ
ครับ
นี่ครับ
อืม
เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสองเซนติเมตรนะครับ
ครับ
นี่ครับออกให้บูชา สี่พัน บาทครับ
ตรงนี้นะ
ครับนี่ครับมีสองวงครับ
มีสองวงนะครับมาเลือกชมได้เลยนะครับที่ร้านแจ็คเสมานะครับ
เดิมๆพร้อมซองนะครับ นี่ครับ ครับ องค์ต่อไปเป็นกิ่งชินบัญชรเพชรกับเนื้อประหลอดกายสิทธิ์ครับ
โอ้สวยงามมากครับ
รุ่นเสาห้าอาจินไตยโรยทันตาครับ
นี่นะ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ
ครับ
นี่ครับ ตอกโค้ดตอกเลขนะครับ
ครับ
องค์นี้หมายเลขหนึ่งสอง หนึ่งสองเจ็ดสองครับนี่ครับ
อืม
นี่ครับ เป็นเนื้อประหลอดกายสิทธิ์ครับ
ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เนาะ
ใต้ฐานก็จะต่อโค้ดด้วยครับ
ใต้ฐาน ครับ
เนื้อประหลอดกายสิทธิ์นะครับ
ครับ
องค์นี้ออกให้บูชา แปดพัน บาทครับ
ตรงนี้นะ
นี่ครับ
ครับ
องค์ต่อไปเป็นเหรียญหล่อโบราณเนื้อทองทิพย์ครับ หลวงปู่ละไมที่ตัมมโนครับ
โอ้ นอนกล่องมาเลยครับ
ครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
อ่า
ถึง ห้าสิบสี่ ประมาณนี้นะครับ
ครับ
ใต้ ใต้องค์หลวงปู่จะต่อโค้ดละอจินไตยครับ
โอ้นี่กล่องเดิมๆแล้วนอนกล่องอยู่เลยครับ
ด้านหลังก็ ครับ ด้านหลังก็จะตอกเลขห้านะครับก็ย่อมาจากเสาห้าอจินไตยโดยทันตาครับ
ครับ นี่นะ
นี่ครับ
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นยันประจำตัวหลวงปู่ละไมครับ
ครับ
ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่ละไมนั่งเต็มองค์ครับ
ครับ
เหรียญหล่อหลวงปู่หมุนขึ้นหลักแสนไปแล้ว
ครับ
แต่หลวงปู่ละไมยังอยู่หลักพันอยู่เลยครับ
ครับ
ผมถือว่าเป็นพระที่น่าบูชา
ครับ
มากๆครับราคาก็จับต้องได้ครับ
พุทธคุณไม่ต้องพูดถึงนะครับ
พุทธคุณไม่ต่างกันครับใช้แทนกันได้ครับ
ครับ ครับผม
องค์นี้ออกให้บูชา สามพันห้าร้อย บาทครับ
ครับ
พร้อมกล่องเดิมๆครับ
ครับผม
ต่อไปเอาใจสายมหาเสน่ห์บ้างครับนี่ครับ
โอ้ อะไรเนี่ย
อ่าเป็นหัวแหวนพ่อปู่แม่ย่า
อ๋อนี่เป็นหัวแหวน
ครับ เป็นหัวแหวนพ่อปู่แม่ย่าแช่น้ำปัญจาครับด้านหลังฝังอ่า
ครับ นะ
ชันโรงใต้ดินแล้วก็มีข้าวสารหินครับ
ครับ อ๋อ
พุทธคุณจะเด่นด้านเมตตามหาเสน่ห์ครับ
ครับ
โชคลาภเมตตาค้าขายครับ
นี่นะ
ครับ
อืม
อธิษฐานจิตขอได้ดั่งใจหวังครับนี่ครับ
อันนี้ก็พร้อมใช้แล้วเลี่ยม
พร้อมใช้ครับ
พลาสติกกันน้ำแล้วนะครับพร้อมใช้
ครับ องค์นี้ราคาเบาครับให้บูชาที่ สองพันแปดร้อย บาทครับ
นี่นะครับเป็นวัตถุมงคลและเครื่องรางของขลังของหลวงปู่ละไมทิตมโน
ครับ
ร้านแจ็คเสมา มาชมองค์จริงได้นะครับยังมีพระเครื่องอีกหลายเกจิครับที่ร้านแจ็คเสมานะครับ ก็สามารถโทรมาก่อนได้ครับ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หก แปด เก้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม เก้า หรือ ไอ ดี ไลน์ ก็เบอร์นี้นะครับ ศูนย์ แปด หก แปด เก้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม เก้า ใช่ไหมครับแจ็ค
ครับใช่ครับเบอร์โทรก็เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์คือเบอร์เดียวกันเลยครับ
เบอร์เดียวกันนะครับ
ครับร้านเปิดทุกวันครับตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึง ห้าโมงเย็นครับ
นี่นะครับก็ฝากติดตามชมในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel ขอบคุณมากครับแจ็คเสมา
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ